สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับช่องพรานปอมวิถีไทบ้าน หากินแบบบ้านๆ อีสานนะครับ มื้อนี้พรานปอมมีเมนูเด็ดครับพี่น้อง เมนูต้มไก่บ้านครับพี่น้อง หม้อหนึ่งครับพี่น้อง น้ำเดือดเลย อ่ะ เดือดแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง หลังจากต้มน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปนะ เลือดนะ ใส่เลือด เดี๋ยวใส่มือนะครับ ไก่บ้านนะครับพี่น้อง ต้มยำไก่บ้านครับพี่น้อง มาแซ่บๆ กับพรานปอมนะครับพี่น้อง เป็นหม้อหมกกุ๊ก เครื่องปรุงพริก กระเทียม หัวใบมะกรูด หัวข่า ใส่ไปแล้วครับ โอ้ เหลืองห่วยๆ หอมห่วยๆ อ่ะพี่น้องเอ้ย สูตรเด็ดของเราก็จะมีนี่ครับ ใบชูรส มีใบหม่อนครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใบหม่อน ใบหม่อนกับใบชูรส ใส่เพื่อความนัวนะ จั่งมาใส่เครื่องปรุงครับ
เป็นบาลีบาลีหน่อยอะ
พี่น้องใส่เครื่องปรุงครับ
ข้าวเราเสร็จแล้ว ข้าวก็อยู่
ชูรส รสดีครับพี่น้อง
มันมืดเมื่อไหร่พระ
โอ้หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย
แม่นั่งจอดของอยู่ไม่ไกล
แต่แซ่บ
ตอนเย็น
นี่พี่น้องเอ้ย
เป็นไรบ้าง
ซิมกันพี่น้อง
ก็
น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับพรานปอมไปเด้อครับพี่น้อง เมนูต้มไก่บ้านครับพี่น้อง แซ่บ ตับพี่น้องเด้อ
เช้าเช้าเห็นแม่เป็นไข้ยายศรีแม่โทรไปส่งให้ยายศรีไปโรงพยาบาล สีเปียว เขาบอกว่าสั่นไม่หยุดเลย สั่นไม่หยุดเลย กลับมา กลับมาตี 5ไปตี 3
กินกับพรานปอมนะครับพี่น้อง
เราก็เลย
โอ้
ไม่ห่มผ้า
เสียงหุยๆ
เราก็ห่มไปข้างๆแล้วพอเราหลับไปพอหลับไปที่เราหลับไปแล้วอ่ะมันก็ตอบพัดลมเล็บอ่ะมันหนาว โอ้ยทรมานกับตายห่มผ้ายังไงก็ไม่หายหนาว เพราะว่ามันหนาวอยู่ข้างในแล้วไง
สั่นไม่หยุดเลย
เออมันหนาวอยู่ข้างใน ทีนี้ก็เลย
มันลงมาไปตั้งแต่ ตีสองครึ่งกลับมาตี
ปลาจังน้อยพี่น้องเอ้ย
5
แล้วทีนี้พอทีเนี้ยตอนมืดไอ้ตอนหัวค่ำเนี่ยมันร้อนใช่ป่ะหัวค่ำมา
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
โปะไว้ที่อกไว้เฉย
สำหรับคลิปนี้ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็
ๆพยายามหู
อย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ผ้ายังไง
เป็นกำลังใจกับพรานปอมครับ
แม่ว่า
คลิปหน้าคลิปหน้าสิมีแนวไหนไว้เบิ่ง
เพราะว่าแม่แก่แล้ว
ขอมาติดตามครับพี่น้อง
อะไรมันไม่ไหวแล้ว
มาแล้วครับต้มไก่แซ่บๆ